จากคนที่ไม่มีโอกาส คนที่ไม่ถูกยอมรับ คนที่อ่อนแอ แต่มีใจกล้าที่จะเล่น
เฮ้ย แน่จริงก็มาสู้ดิ แรงแค่นี้เหรอ สู้ได้แค่นี้เหรอ
เราจะเป็นหนึ่งแรงหนุน ทำให้พวกเขาไปได้ไกล ไกลกว่าที่ใครๆคิด จากเด็กซ้อมวิ่งเท้าเปล่าในสวนยาง สู่ตำนานทำลายสถิติซีเกม
ชยุทธคงประสิทธิ์
จากเด็กที่เป็นหอบหืด สู่ฉายา ราชากบ สองร้อย เมตร จากเด็กที่โดนกลั่นแกล้ง สู่นักเทควันโดระดับชาติ
รามณรงค์เป็นเจ้าของเหรียญทองไปในรุ่นไม่เกิน
กล้าที่จะเล่น กล้าที่จะฝัน กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย พร้อมสนับสนุนความฝันกีฬาไทย